ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 1 ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นายณัฐพล วงษ์วรรณ เกิดวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2540 ที่อยู่ บ้านเลขที่ 76 หมู่ที่ 12 บ้านนาเรียง ตำบลสามัคคี อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเพื่อเข้ารับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย ตามโครงการทุนครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 สถานศึกษา โรงเรียนแซงบาดาลบ้านบากวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 กระทรวงศึกษาธิการ ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนชุมชนนาเรียงวิทยาคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนร่องคำ ระดับปริญญาตรี เกียรตินิยมอันดับ 1 สาขาศิลปศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ภาระงานสอน ปฏิบัติหน้าที่การสอนปีการศึกษา 2565 ข้าพเจ้ามีหน้าที่ในการส่งเสริมการเรียนรู้ ทักษะ กระบวนการคิด การมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน ประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และสถานประกอบการใกล้เคียง เพื่อการมีส่วนร่วมในการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนอย่างเหมาะสมตามช่วงวัยและบริบทของสถานศึกษา รับผิดชอบต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอนให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ พัฒนาทักษะอย่างรอบด้าน และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามมาตรฐานการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน รวมถึงการติดต่อประสานงานระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พฤติกรรม และปัญหาของผู้เรียน เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาของผู้เรียนอย่างใกล้ชิด และส่งเสริมผู้เรียนอย่างเป็นระบบ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 11 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 1. กิจกรรมแนะแนว ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 3. กิจกรรมชุมนุม จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมด้านอื่น ๆ 1. กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. กิจกรรมโฮมรูม จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 3. กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สวดมนต์ จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมงานสอน จำนวน 18 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานครูที่ปรึกษา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ปีการศึกษา 2565 ซึ่งมีหน้าที่การดูแลและแก้ไขปัญหาความประพฤตินักเรียน และการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูเวรประจำวัน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันจันทร์ ทำการดูแลควบคุมนักเรียนในการทำความสะอาดเขตพื้นที่รับผิดชอบของตนเอง และพานักเรียนทำกิจกรรมหน้าเสาธงในตอนเช้า และหน้าที่อื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย โดยให้การสนับสนุน ช่วยเหลือ และปฏิบัติหน้าที่อื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมายภายในสถานศึกษา รายงานผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 1 การปฏิบัติตน ด้านที่ 1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกถึงอารมณ์ กิริยา ท่าทาง การสื่อสารเหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น ๆ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย รักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ เพื่อมิให้กระทำความผิดทางวินัยราชการ ด้านที่ 2 คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เห็นความสำคัญ เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมหรือชุมชน จารีตประเพณี วัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ มั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ด้านที่ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการพัฒนาตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษา มีวิสัยทัศน์ ติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทย และนานาชาติในปัจจุบัน เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ ให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้บริการผู้เรียนทุกคน ด้วยความเสมอภาค การทำงานกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ นำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนาให้กับผู้เรียน โรงเรียนหรือชุมชนในด้านใดด้านหนึ่ง และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ด้านที่ 4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิต ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถนำหลักของความพอเพียง คือ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว บนเงื่อนไขของความรู้คู่คุณธรรม และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ด้านที่ 5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผน จัดทำ จัดหาสื่อกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปรับปรุง พัฒนางานสอนอยู่เสมอ สร้างความเสมอภาค เป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ทุ่มเท เสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ด้านที่ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ปกป้อง ป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติตนในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ องค์ประกอบที่ 2 การปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษา วิเคราะห์ มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวบ่งชี้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 หลักสูตรสถานศึกษา เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา จัดทำแผนการเรียนการสอนแบบมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ แผนการเรียนแบบมุ่งเน้นสมรรถนะ แบบบูรณาการที่เรียนรู้จากประสบการณ์จริง เน้นการลงมือปฏิบัติ ครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ ตามจุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษารวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษา พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในชุมชนแห่งการเรียนรู้ หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง เพื่อนร่วมวิชาชีพ ด้านที่ 4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งในและนอกองค์การจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีและมีคุณภาพ ด้านที่ 5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจ ภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป หรืองานบริหารวิชาการ งานบริหารงบประมาณ หรืองานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ด้านที่ 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint Google Classroom Google Meet คอมพิวเตอร์จึงช่วยในการเรียนการสอน ให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจน และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 ทุกท่านเป็นอย่างสูง ข้าพเจ้าจะน้อมรับคำแนะนำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาตนเองและการจัดการเรียนการสอนในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณครับ